ว้ายตัวล็อก ไม่เป็นไรได้อยู่ เห็นไหม วายอีดอก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตีสู้มาดิ ตีสู้มาดิ ดูดดูดพลัง ตีสู้มาดิ มาดิ ก็มาดิ เออ ตายได้นะ นี่ก็ไม่รอดแล้วล่ะลูก ไว้ไม่โอโอ้ยใบลอมบ้าแล้วใบใบรอนข้างแล้วใบรอนข้างใบรอนข้าง นี่นะคะ ไม่มีแข่งใช่ไหม ไม่มีแข่งใช่ไหม
เติม ROV ถูกกว่าเติมเองต้อง CookieLand Shop เข้าไว รีวิวแน่น เติมผ่าน Open ไอ ดี และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมผ่านทางเพจร้านหรือ ไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิป ปลอดภัยและจดบริษัทตามกฎหมาย เติมสนุกแต่ไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop จ้า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ อยู่กับเปอร์เซ็นต์เองนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาริน เอ้ย มารินอะไรแล้วมารีวิว skin Marja Shadowgraph นะคะ เป็น skin เป็น skin ที่แบบว่ามาในกิจกรรมลดราคา สาม ครั้งนะคะ คือคือถ้าใครโชคดีก็คือแบบอาจจะได้เก้าปองอะไรเงี้ย แต่ว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของคุณนาสนะคะ ซึ่งให้ที่ฉันกดไปโชคร้ายมากได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเธอมันเป็น skin ที่แบบสวยเกินราคามากนะคะ คือเอาจริงๆป้าขาย หกเก้าเก้า ยังไม่น่าเกลียดเลย skin เนี้ย แบบเป็น feel ultimate สวยๆเลยอะเออ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ดูไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงเออ เออ นี่นะคะ ดู เห็นไหมเธอชุดเครื่องเครื่องชุดเครื่องอะไรคือแบบ คือสวยเวอร์ค่ะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย ทดสอบระบบไหมเออ เครื่องชุดเครื่องอะไรคือสวยมาก costume คอสเติมอะไรเงี้ยเอาละตีมี่ไม่ชาร์จท่าหนึ่งเหรอจ๊ะ เอาละ เริ่มละจ้ะ อย่าให้มาไออย่าให้อารัมมันอันนี้เรานะคะ เด้งเลือดใส่เรานะคะ เลิศ เลิศ มันกู มันก็ไปละ ไปเวทแดงดิ ฉันว่าเวทแดงก็โอเคนะตรงเนี้ย รีบไปเวทอะไรเงี้ย เออ มันทันอะอ้าวมุลาดมา งั้นเอาตัวนี้พอ แล้วก็กลับ โอเค ฉันได้ ไว้ โอเค เลิศ มาถึงแล้วก็กดทีมเขาไปช่ำๆเลยนะคะ ไปลิงกลาง โอเค เพิ่งเห็น อุ้ย เผื่อไปแย่งบอลป่ะ อ่า กดดัน กดดัน ตีพัง ตีพัง นั่นแหละ ตีพังอะ บอกเลย นี่มาจานี่มันเล่นง่ายจริงๆนะเฮ้ย มันโกงอะ มันเก่งอะ เธอเก็ตเนาะ เออ เห็นไหม แต่เวลสี่เราก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเราโดนคนซ้อนแล้วก็บานเลย นี่โป๊กไป โป๊กไป อืม นะคะ เอาให้ฉ่ำไปเลย ตรงนี้นะคะ เราอาจจะต้องดูก่อนถ้าเขาวาร์ปกลับบ้านอ่ะ เราจะรีบเคลียร์นะคะ โอเค เขาน่าจะวาร์ปกลับบ้านนะคะ อย่างนี้ เพราะไม่ได้อยู่ในบริเวณป้อม เราก็รีบเคลียร์ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเขาอยู่อ่ะ เราก็จะกักมอนนะคะ ไม่ให้เขาเคลียร์ ไว้ ตีมี่ เฮ้ ตีมี่บาน อีเดียเวลสี่ อืม เดี๋ยวกันกด skill ก่อน เดี๋ยวนี้มันหมด อืม ยังไงดี หุย หูมูลันหลบได้ อ้าย มังกรสะบัดอีเวน มังกรสะบัดได้อุมาก อุ๊ย เอลินบาน โอเค ฟิกละ อีเลีย เฮ้ย มันไปเล่นล่างต่อ ตายโหงละ เราต้องรีบไปค่ะ ไว้ คาเฟ่บานแล้ว ไปไม่รอดแล้วจ้ะ มูลันไม่กลับเงา อุ๊ย ตายแล้ว ชุบ เออ มา ไม่มีใครเล่นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ถอยกันละ โอเค เดี๋ยวฉันจะกลับเลนก่อน อุ๊ย ตีมี่เข้า มูลาดเข้า เอ้ย มูลาดไม่ตายอ่ะ มูลาดไม่ตาย มูลาดไม่ตายอ่ะเธอ ฉันตายนะเนี่ย ไม่ทัน มูลาดไม่ตายอ่ะเสียดายมากเลยอ่ะเธอ เมื่อกี้มันตีไม่โดนมูลาดอ่ะ มันเล็งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยฉันก็กดจำนวน เอช พี ต่ำสุดนะ ไม่เป็นไรนะคะ เป็นการฮิวไปในตัว มูลาดหายนะคะ ลินล่าง อ๋อ อยู่ลินล่างใช่ปะ โอเค เดี๋ยวฉันไปล่างก่อนว่าลินล่างเนี่ยอันตะมาก เอาไปก่อน เอาละ ต้องไปเล็งเซริก้านะเนี่ย ทำไมไม่เป็นสตันเซริก้าล่ะลูก โอเค ฉันว่าฉันรีบกลับเลนก่อน ก่อนที่จะซวยกันหมดนะคะ ซวยคือป้อมแตก ชิบหายแล้ว ไฟใหญ่ว่ะ ฉี่ฟิกแน่เลย เอาละ ฉันว่าทีมนั้นเล่นพลาดเยอะอยู่นะ ทันบอกว่าวะ ไอตีวิ่งเร็วขึ้นป่ะ เฮ้ย มีแข็งอีก ตาย เลิศ พอดี มีแข็ง มีอะไร มีฟิกเนาะ มีทุกอย่างเลยเนาะ เราเนี่ย อุ้ย หิวให้ฉันทำไมอ่ะ เออ อีอารัมเล่นเสือบักเว้ย ว่าแต่ไม่ได้หรอก เพราะว่ามอนหมดนะคะ เพิ่งได้ดาร์กนี่ เฮ้ย อุ้ย กด skill ไม่โดน ตีนางไปเรื่อยๆนะคะ ลดเลือดนางไป ลดเลือดนางไป เออ ลดเลือดนางไปก่อนนะคะ นี่ แล้วก็เก็บ stack จากมอนตัวนี้ แล้วก็มาตีต่อ ตีป้อมตีอะไรก็ว่าไปนะ ป้อมแตกแล้ว กดดันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าได้ฟอสการ์ดก็คือไม่ต้องกลัวโดน burst ตายนะ เพราะยังไงก็ไม่ตายหรอก ถ้าโดน burst อะ อุ๊ย อารัมมา ไปแล้วจ้า
แต่ยังไงนางก็ burst เราไม่ตายนะ ถ้าอย่างนี้เราไม่เข้าป้อมนะคะเออ โหแต่ฉันโดนเชนซีซีว่ะ กดชุบเออสวย อ้อย ฉันจะโดนอันนี้ตายก่อนประเด็น อ้อย ได้นะอาราม อุ้ยมันฟิกอะ ฉันบอกว่าฉันจะโดน burst ตายก่อนไง อันตรายมาก นี่คือ offlane กับ offlane กับ roam ก็คือสองสองสุดฤทธิ์ เล่นต่อได้ปะ เมื่อกี้มันเล่นต่อได้ วิแต่ลิงกลางโดนว่ะ อีดอกยังไงดี โอ้ยเสือบักอีกแล้ว มาสี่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  นิเดียมา นิเดียไป ได้ปะเออไม่ได้ดังหนีไปนู่นเลย เราเล่นเวอร์เกินปะอันนี้เวอร์เกินเนาะ แต่สู้ฉี่ยากอะค่ะถ้าไม่มีฟอสการ์ดอะสู้ยากจริงๆเราก็หนีไปเลย พอได้ฟอสการ์ดแล้วยังไงเราก็สู้ได้ค่ะ ลิงฉี่ไปก่อน โหแต่อารัมยากอยู่นะ ไปแล้วจ้า ว้าย skill ติด อันตรายไงอันตรายไงแล้วอย่าเสี่ยงเกิน ต้องรอมี ulti ก่อนนิดนึงอะไรนิดนึงนะคะไปเล่นต่อเนี่ยอย่างเงี้ยน่าเล่นมาก เออ เรา slow เอาสิเราจะหนียังไงเซริก้าเซริเกอร์เนี่ย พกสองแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อจ้า ไม่ได้แค่ลายเท่าไหร่นะคะอันนี้เอาของผิดนะคะจริงๆเอาออกโพคาลิปเอาอันนี้เรียเบสซิ่งเอาแกงอยู่ เออฟิก เอถ้าฟิกก็เอาป้อมค่ะไม่ต้องมีอะไรมาก นางไม่บวกแล้วก็ตีป้อมแค่นั้นแหละ ไม่ได้เนี่ย อีมีจะตายก่อนประเด็น เออ ได้ปะวะ อุ้ยมันฟรีก็อุ้ยฉันตายละอย่างนี้ไม่ได้ละเยอะเกิน อันนี้เวอร์เกินเวอร์เกินสิ้นพระชนอุ้ยนั่งออกตัดเลือดแล้วนะฉี่อะออกตัดเลือดมาสู้ละอืมถ้าเราได้เรียเบสซิ่งเราจะลด cooldown สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ฉันว่านะ เราจะขายรองเท้าลด cooldown อะเป็นรองเท้าเกาะก็ได้นะตอนนี้ฉันว่ารองเท้าเกาะก็โอเคนะ effective ดี ทีมนั้นกายภาพเยอะเนาะโอเคเราออกรองเท้าเกาะละกันตอนนี้ ฉันว่าทีมเขายังไงก็น่าจะต้องไปเอา dark กับเธอ ต่อไปก็ออกเจาะเวทละกัน วิเอาละ เสีย dark นะคะ แต่ฉันจะดันล่างเพื่อให้เขาปล่อย dark อะค่ะ ฉันจะดันล่างยาวเลยทีเนี้ย เพื่อเขาจะได้ปล่อย dark ล่างนะคะ แล้วเราจะได้ไปปิด ถ้าไม่ปล่อย dark ล่างอะ ฉันบอกเลยนะ มันตีป้อมนะ เออ ตีจริง ตีจริงค่ะ ถ้ายังไม่ปล่อยกูตีอีกอะ ป้อมใหญ่เนี่ย ตีจริงๆนะ เออ เอาจะเอายังไง เซริก้ากลับมาแล้ว พร้อมกับมูลาด โอ้แต่มอนหมดอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูดิ เลนข้างเขาอะคือผุหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราต้องไปเล่นกลางกันบ้างละ ตายนั้น มาสิ อุ๊ย ฟิก ตีบ้าน ตีบ้าน ไม่มีใครตีบ้านเลย เออ สวย นี่ไง เลิศ มาจามเก่งเกินนะใช่ปะ ตัวมันโกงเกินนะเธอดูดิ เดี๋ยวอีคาเฟ่คืออะไรไม่หยุดเลย อุ๊ย ตีมี่มีเกิดเหรอ อุ๊ย ไม่รู้ sorry จ้า ลองลองดิ
Yet the obsession is
ข้ามมูลาดนะ มาดิ มาดิ ตามไม่ทันว่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เกือบได้นะ เอาได้เลยป้อม ไถ่ป้อมไม่หยุด นี่ฉันตีคนเดียวตีไปกี่ป้อมแล้วเนี่ย นี่
An enemy has been defeated.
บอทแมปปะ บอทแมปเกิน อันเนี้ยคุณแม่ ว้ายโดนล็อก โอ้ไม่เป็นไรได้อยู่ เห็นไหม วายอีดอก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตีสู้มาดิ ตีสู้มาดิ ดูดดูดพลัง ตีสู้มาดิ มาดิ ก็มาดิ เออ ตีสู้โคตรโกงมาจ้า มีท่าวามไหม โอ้เสียดาย skin นี้ไม่มีท่าวาม ถ้า skin นี้มีท่าวามนั้นจะสวยมากเลยอ่ะ อืม เห็นไหมมาจามันแข็งแกร่งมากเลยนะคะ ใดๆก็คือ ถ้าไปเล่นกันอ่ะเธอ มันตัวมันเก่งแนะนำให้เอาไปเล่นกันนะคะ เสร็จก็ ไม่ต้องมีอะไรมากนะ อย่างน้อยก็แบบมีดับแซด มีฟอสการ์ดเนี่ยก็ตายยากแล้ว มีอโพคาลิปอย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องเล่นเวอร์มากแบบ เออ เล่นแกงๆนิดนึง เน้นไถป้อม เขาไม่สู้กับเราเราก็ตีป้อมอะไรเงี้ย เห็นไหมมันก็จะสับแบบนี้นั่นเองนะคะ อ่ะเธอ ฉันจะบอกว่าอันเนี้ยคือตาแรก เดี๋ยวเราไปดูตาที่สองแล้วกัน นี่ damage ตามนี้ อะไรตามนี้ ไอเทมก็รองเท้าก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์บ้างนะ ไม่ต้องไป fix เกิน มันจะเลิศเกินเนาะ หุยใบลอมมันไม่ มัน มัน เอ เอฟ เค นี่แน่ๆเลยอะอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอแบบ ไม่ได้เล่น เดี๋ยวก็ เอ เอฟ เค อ๋อนี่กันมาแล้วมาแล้ว อ๋อยังไงดี ดูดนางไปก่อนค่ะ ดูพลังชีวิตนางไปก่อน ต้องรีบเล่นนะคะ สู้อะไรไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ในป้อมนางจะเบิร์ดนางไงให้ตาย เธอดูดิแล้วมันยืนในป้อมอย่างเดียวแล้ว ไม่ทำอะไรเลยอะ เบียดไปเรื่อยๆดีฟ่า อ่ะ ออกมาจากป้อมแล้ว
Been defeated. An ally has been defeated.
อ๋อคือเราเวลสี่อย่างนี้เหรอ ตีนางไม่เข้าเลย ไม่มี damage เกาะมันเยอะ ไม่ทัน ไม่น่าทันนะ ทันปะ โอ้ยโดนจูบ ไว้เลิศ มีเลี่ยมมา ไม่รอดละหนึ่ง ตีไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็มาตีลีเลียต่อ ไล่ลีเลียดิฟ้า รู้นะ รู้นะว่ายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ แต่เราโดนลด damage อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเธอ ตีนางให้เยอะที่สุดนะคะ ตัวเรารีเลือดค่อนข้างง่ายนะคะ ค่อยๆเล่นไปเล่นกับจิตใจนางไปเรื่อยๆนะคะ แต่ทีมคือด้วยความที่ว่าเลนอื่นเราอะชนะเลนเว้ย แล้วทีมนั้นอะก็จะมาเติมเลนเราไม่ค่อยได้ไงเธอ get ปะ อ่ะเราไม่ได้อยู่ในป้อมนะ เราก็ไม่ได้เจ็บ กดดันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเล่น อืม ซาต้ามาตอน wave อย่างนี้เลยเหรอ อ่ะอย่างนี้เขาก็ต้องป้อมแตกอะ ถ้าซาต้าอยู่อะ ถ้าซาต้าอยู่อย่างไรก็ป้อมแตกอะค่ะ ฉันเล่น ฉันเล่น อ่า อันนี้ที่ไรก็คือเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเธอเอ้ย offlane อะ ไม่มีใครมันไม่ค่อยมาสู้เท่าไหร่อะ เอลซูมา สลับเลนแล้วเหรอ หรือเอลซูตายก็เลยเดินมา พอดีอะไรอย่างงี้ป่ะ หรอ ไม่รู้เหมือนกันอะ ตอนนี้เราไม่โดนลด damage แล้วนะคะ เลนล่างทีมนั้นโล่งนะ คีร่าเดินมานี่ กูจะโดนปิดไหมเอ่ย รอดูนะคะวิลเลียมมาม่าว่ะ โอ้ยมอน passive แล้วมันตีอะ stack ไม่ใช่ passive โอ้ยฟิก ทีมนั้นไปหมดเลย มาแล้ว ฉันมาแล้วจ้ะ จะยังไงดี ไม่มีใครเล่นเลยอะ โอ้ น่าจะได้ล่างนะคะ ตรงนี้ มันเหงาจังวะเล่นมาจา เฮ้ยฉันมีแบบแดงนี่ว่ะ เออ
Your team has destroyed a tower.
เหงามากไอ้มาจามัน ทุกอย่างมันเงียบเงียบหมดเลยอ่ะ อุ๊ยอีเดียวมาโป๊ะ ตาย ตายได้นะ นี้ก็ไม่รอดแล้วล่ะลูก ไว้ไปโออุ้ยใบลอมบ้าแล้วใบใบลอนข้างแล้วใบลอนข้างใบลอนข้าง นี่นะคะ ไม่มีแข่งใช่ไหม ไม่มีแข่งใช่ไหม เออ ก็ขิดไปเลยจ้า เอาของผิดอะ ต้องออกอโพคาลิปนะคะ ตอนนี้เหลือเรียตัวเดียวตรงกลาง โอ้ เอาเดี๋ยวมาแกง น่าจะได้นะคะ ป้อมตรงนี้ ป้อมนอก มีแค่คีล่า ซึ่งคีล่าไม่เกิดอะ ตอนเนี้ย มาดิ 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 ไม่มีใครสู้มาจาได้เลย ตัวแม่งโกง แบบเราไม่ได้โดนกดต้นเกมเยอะอย่างเงี้ย แล้วทีมเขาแกงอย่างเงี้ย โดนมาจาเล่นพังหมดเลยนะ อ่ะ จบได้ละ ตลก คือแกงเกิน คือมันแข็งแกร่งเกินหรอ มันแบบ มันสับเกินใช่ไหมล่ะ อืม ขำๆไปก่อนเนาะ คลิปนี้เป็นฟิลฟิลแบบ แกงๆแอบๆนะคะ มาจา แต่ก็เล่นแรงไม่สูงด้วยละมั้ง มันเลยแบบ เออ มันเลยแกะ มันเลยมันได้ขนาดนี้นะคะ เออ คอร์ดคิว เอ็ม พี พี โอ้โห เต็มไปหมดนะคะ เนี่ยแหละ ตัวโกง ตัวโกงตัวอะไรมันก็เล่นง่ายอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าผู้พัฒนาได้ยินอยู่นะคะ เนิร์ฟทีค่ะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย